เปิดสีหน้าดีเจแมนหลังเลื่อนฟังคำสั่งคดี forex-3D ในวันนี้วันที่ 10 เมษายน 66 เกาะติดความคืบหน้ากรณีใบเตยสุธีวรรณกุญชรกับดีเจแมนพัฒนพลมินทขิน ที่มีกำหนดเดินทางเข้าฟังคำสั่งอัยการคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex-3D ซึ่งทางใบเตย ได้ส่งตัวแทนยื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไป สาเหตุจากอาการเครียดหนักจนป่วยต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หลังเพิ่งเปิดใจแถลงต่อสื่อมวลชนไปเมื่อวานนี้ วันที่ 9 เมษายน 66 ในเวลาต่อมา ทนายรณรงค์แก้วเพชร นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลัง ใบเตยสุธีวรรณเครียดจนป่วย ขอเลื่อนอัยการนัดฟังคำสั่งคดี forex-3D ลั่นไม่ได้เครียดแค่เตรียมหนี โดยทนายดังได้โพสต์ระบุข้อความว่าไม่ได้เครียดเข้าโรงพยาบาลอะไรหรอกแค่เตรียมหนีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม forex-3D ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย จากนั้นใบเตยสุธีวรรณนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโพสต์ครั้งแรกหลังวันนี้เลื่อนอัยการ นัดฟังคำสั่งคดีฉ้อโกง forex-3D โดยข้อความแรกที่เธอโพสต์คือท้องร่วงแบบไม่มีอะไรกั้น ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความห่วงใยให้หายไวๆอย่างมากมาย และล่าสุดนายพัฒนพลกุญชรดีเจแมนสามีได้ยื่นคำร้องเลื่อนฟังคำสั่งออกไปเช่นเดียวกันให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างหาหลักทรัพย์ยื่นขอประกันตัว ซึ่งมีรายงานว่าอัยการเจ้าของสำนวนพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตเลื่อนฟังคำสั่งคดีของทั้งคู่ออกไป อย่างไรก็ตามสีหน้าและแววตาของดีเจแมนในวันนี้ดูไม่สู้ดีนักคาดว่าคงเครียดจากคดีดังกล่าว